สวัสดีทุกคน ถ้าพูดถึงความเลิศรสของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่ก็คืออีกหนึ่งร้านที่จัดจ้านมากในย่านฝั่งนนท์กับร้านเนื้อตุ๋นนายหนวดเป็นร้านที่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็น signature นะ แต่ก็มีเมนูหมูตุ๋นด้วยฉันบอกได้เลยว่าสายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดการมาลองเนื้อตุ๋นครั้งแรกของฉันนะต้องใช้คำว่า Amazing มากกับเนื้อตุ๋นร้านนี้นอกจากน้ำแกงที่หอมฟุ้งไปไกลแล้ว ในตัวเนื้อตุ๋นนั้นมีความละลายในปากและมีความหอมยาจีนในน้ำซุปจึงยกให้ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ถูกใจฉันมากทีเดียวยิ่งได้ทานกับน้ำจิ้มสูตรที่ฉันคิดค้นขึ้นมานะเป็นการผสมผสานความอร่อยที่ลงตัวมาก ไม่ใช่ว่าจะเป็นเมนูเนื้อตุ๋นอย่างเดียวนะเอ็นตุ๋นที่เขาว่าเหนียวหนึบหนับแต่ร้านนี้ตุ๋นมาได้ละลายในปากขอปรบมือดังๆให้กับร้านนี้ไปส่วนพวกบรรดาเครื่องในที่อยู่ในชามเนี่ยนะอย่ามาหาความคาวให้มันเสียเวลาไปเลยให้มีความคาวไม่ว่ายังมีความหอมเครื่องเทศที่ต้มผสมกับน้ำซุปไม่ขับกลิ่นหอมของเมนูเนื้อได้อย่างลงตัวทีเดียว เนื้อตุ๋นราดด้วยน้ำจิ้มเผ็ดๆเค็มๆความเข้มข้นมาในข้าวสวยร้อนๆช่างเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขฟิ่งกระไรและตามสไตล์ไอ้อ้วนที่มันกำลังลดความอ้วนอยู่เนี่ยนะสรรหาของกินได้มันทุกค่ำคืนก็สงสัยจริงๆว่ามันจะลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่าเนี่ยส่วนพิกัดของร้านเนื้อตุ๋นนายหนวดนี่มีหลายสาขานะ แต่สาขาเนี้ยเป็นสาขาที่อยู่บนถนนสำเร็จพัฒนาภายในร้านยังมีลูกชิ้นปิ้งและขนมให้เลือกมากมายเลยนะและพิกัดร้านนี่ฉันจะปักหมุดไว้ให้หน้าโพสต์เหมือนเดิมนะจ๊ะถ้าอยากพบความ Amazing เหมือนฉันแล้วก็ลองมาชิมกันได้และคลิปหน้าฉันจะพาทุกคนไปช็อปไปชิมไปกินอะไรต่อยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ